สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนเกี่ยวกับทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุน เรามาดูความเคลื่อนไหวราคาทองคำเมื่อคืนวานนี้นะครับ เมื่อคืนวานนี้นะครับดัชนีดาวโจนส์ก็มีการปิดบวกเพิ่มขึ้นนะครับโดยไปปิดตลาดที่ 35,499.85 จุด เพิ่มขึ้น 14.88 จุดนะครับอันนี้ก็ เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเป็นการทำนิวไฮติดต่อกันเป็นวันที่3นะฮะ โดยตลาดเนี่ยก็ได้รับแรง หนุนนะฮะ จากการที่ประกาศตัวเลขในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน นะครับที่มีการปรับตัวลดลงนะครับ ซึ่งก็รวมไปถึงหุ้นในกลุ่มของเฮลท์แคร์แล้วก็กลุ่มเทคโนโลยี ครับอันนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ตัวเลขดัชนี ภาคแรงงานนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการเปิดเผยนะฮะในส่วนของ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวลดลงนะฮะจำนวน 12,000 รายนะครับ ซึ่งตัวเลขนั้นอยู่ที่ระดับ 375,000 รายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะตัวเลขของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนั้นจะอยู่ที่ระดับ 387,000 รายนะครับอันนี้ก็ เป็นตัวเลขที่ลดลงนะครับเป็นสัปดาห์ที่3นะฮะในภาคแรงงาน นะครับแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ ดัชนี ราคาผู้ผลิตนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศตัวเลข ดัชนี ราคาผู้ผลิตนะครับนะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่วัด ในส่วนของเงินเฟ้อนะครับ นะจาก ตัวเลขที่ประกาศเมื่อวานนี้นะฮะก็มีการ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1% นะครับเมื่อเทียบกับจำนวนตัวเลขคาดการณ์ ที่คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับ 0.6% นะครับนะก็ถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับนะก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ดัชนี PPI นะครับ นอกจากนี้นะครับ สกุลเงินดอลลาร์นะครับเมื่อวานนี้ก็มีการแข็งค่าขึ้นนะครับหลังจากที่ รับ ข้อมูลในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่สดใสของสหรัฐนะฮะโดยเฉพาะตัวเลขในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานแล้วก็ จำนวน ดัชนีราคาผู้ผลิต นะครับเมื่อวานนี้ก็ ขยับตัวเพิ่มขึ้นก็เลยทำให้สกุลเงินดอลลาร์นั้นกลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำด้วย นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ ตัวเลขที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะฮะตัวเลขทางฝั่งสหรัฐนะฮะก็จะมีการประกาศตัวเลข ดัชนีสินค้านำเข้านะครับ ตัวเลขครั้งก่อนหน้านั้นอยู่ที่ระดับ 1.0% นะฮะตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 0.6% นะฮะถ้าเป็นไปตามคาดการณ์ก็น่าจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะครับ แล้วก็ ตัวเลขถัดไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ ดัชนีสินค้าส่งออกนะครับซึ่งจะประกาศในช่วงเวลาประมาณ 19:30 น.นะตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ขอโทษนะครับตัวเลขครั้งก่อนหน้านี้อยู่ที่ 1.2% นะครับตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 0.8% นะครับถ้าเป็นไปตามคาดการณ์ก็น่าจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำเช่นกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกานะครับก็จะมีการประกาศตัวเลขในส่วนของ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมหาลัยมิชิแกนนะครับตัวเลขครั้งก่อนหน้านั้นอยู่ที่ระดับ 81.2 นะครับตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 81.4 นะครับถ้าเป็นไปตามคาดการณ์ก็น่าจะส่งผลลบต่อราคาทองคำนะครับแล้วก็ ในค่ำคืนนี้นะฮะก็อาจจะต้องติดตามในส่วนของ ตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นของมหาลัยมิชิแกนนะครับซึ่งน่าจะมีผลต่อราคาทองคำนะครับนะก็อาจจะทำให้ ถ้าเป็นไปตามคาดการณ์เนี่ยก็อาจจะส่งผลลบต่อราคาทองคำได้นะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่สนใจจะเปิดทำการซื้อขายกับทางบริษัท GCAP นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่าง นะครับเดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมื่อคืนวานนี้นะครับ เมื่อคืนวานนี้นะครับดัชนีราคาทองคำนะครับทองคำก็มีการขยับตัว เพิ่มมากขึ้นนะฮะก็ เมื่อวานนี้นะฮะก็น่าจะเป็นไป ตามปัจจัยทางเทคนิคนะครับที่ยังอยู่ในช่วงของการ rebound นะครับนะดังนั้นเนี่ยเป้าหมายของการ rebound ของทองคำนะครับใน ช่วงวันนี้นะครับนะก็จะมีแนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,763 ถึง 1,773 เหรียญนะครับอันที่จะเป็นแนวต้านของ Gold Spot นะครับนะ ดูจากทิศทางแล้วเนี่ยนะฮะราคาก็น่าจะเป็นลักษณะของการ ขยับตัวขึ้นในลักษณะที่เป็น sideway up นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะเราก็ยังมองเป็นลักษณะของการ rebound ขึ้นไปก่อนนะครับนะยังมีโอกาสที่จะเกิดการย่อตัวหรือพักตัวลงมานะครับเนื่องจากว่าแรงขายจาก เมื่อปลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะฮะยังมีค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย แรงซื้อขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะของการซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นๆเท่านั้นนะฮะดังนั้น ก็มองว่าการดีดตัวขึ้นในรอบนี้ก็ยังเป็นลักษณะของการ rebound ขึ้นก่อนนะครับดังนั้นใครที่ถือสถานะฝั่งซื้อไว้นะฮะแล้วมีกำไรเนี่ยก็ไปรอปิดสถานะกำไรตามกรอบแนวต้านได้นะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยนะฮะในเบื้องต้นเนี่ยนะครับกรอบแนวรับในการเล่นระหว่างวันนะครับ จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,742 ถึง 1,731 เหรียญ นะครับถ้ามีการย่อตัวหรือพักตัวลงมานะฮะก็อาจจะพิจารณาเข้าซื้อนะครับเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการ เข้าซื้อเนี่ยก็ควรที่จะมีจุด stop loss ไว้ด้วยนะครับนะหากราคาเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ 1,730 เหรียญลงมานะครับก็แนะนำว่า ควรจะ stop loss ออกมาก่อนนะครับหรือตัดขาดทุนออกมาก่อนนะครับและไปรอตั้งรับ นะฮะแถวๆบริเวณ 1,700 เหรียญนะครับนะก็อันนี้ก็จะเป็นมุมมองในส่วนของราคา Gold Spot ทีนี้มาดูในส่วนของ ทองคำ 96.5 นะครับ ภาพรวมของทองคำ 96.5 นั้นนะฮะราคาก็ยังเคลื่อนตัวตามราคา Gold Spot นะครับก็จะเป็นในลักษณะที่เป็น Sideway up นะฮะก็เคลื่อนไหว ตามทิศทางของ Gold Spot นะครับ โดยมีกรอบแนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,680 บาท ไปจนถึง 27,840 บาทนะครับในเบื้องต้นเนี่ย สถานะฝั่งซื้อถ้าถือรอต่อไปได้ก็แนะนำให้รอไปปิดตามกรอบแนวต้านนะครับนะ ส่วนกรณีถ้าราคามีการย่อตัวหรือพักตัวลงมานะครับก็ยังสามารถที่จะเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรได้นะฮะโดยมีกรอบแนวรับอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,350 บาท ไปจนถึง 27,180 บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวรับของ ราคาทองคำ 96.5 นะครับ ในเบื้องต้นนะครับนะฮะสกุลเงินบาทเนี่ยนะครับในปัจจุบันนี้นะฮะก็ยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องนะครับนะแม้ว่าจะมีการพักตัวหรือย่อตัวลงมาเป็นบางช่วงนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยก็ยังสามารถที่จะอ่อนค่าได้ดังนั้น ในช่วงนี้นะฮะเงินบาทเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนต่อราคาทองคำได้นะครับเพราะว่าเงินบาทเนี่ยนะฮะยังมี แรงหนุนจากปัจจัยการเมืองภายในประเทศแล้วก็ในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเดลต้านะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาให้เงินบาทนั้น ยังคงอ่อนค่าอยู่นะฮะแล้วก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะครับดังนั้นหากราคาทองคำมีเกิดการย่อตัวหรือพักตัวลงมานะฮะก็น่าจะ หาจังหวะเข้าซื้อนะครับแล้วก็รอการดีตัวขึ้นนะครับเพื่อทำกำไรนะครับ ขอขอบคุณสำหรับนักลงทุนที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ ขอจบการรายงานแต่เพียงแค่นี้สวัสดีครับ